สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ สำหรับคลิปนี้ เราจะพาทุกๆ ท่านมาดูจุดทิ้งดินครับ ของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง จุดนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหลังครับของ อบต. ทุ่งจังหัน ระยะทางก็ไม่ไกลครับ ติดกับบ่อเลยนะครับ เยอะครับ สถานที่เท สะดวกสบายครับ นู่นแล้วครับ ก็เทไป เดี๋ยวก็จะมีการเคลียร์ลิงป่านะครับ ตรงที่มองเห็นเป็นป่านี่ก็ เดี๋ยวก็จะมีการเคลียร์ลิงออก เป็นที่ว่างเปล่าครับ ค่อนข้างที่จะรกเลย นี่ครับ บ่อก็อยู่ตรงนี้ครับ มองเห็นอยู่ ติดกับบ่อเลยครับ อบต. ทุ่งจังหัน เดี๋ยวฝั่งนี้เราก็จะเทไปถึงจุดที่เคลียร์ลิงไว้นี่แหละครับ พอฝั่งนั้นก็มีทางขึ้นอยู่มุมด้านทิศใต้ครับ เราก็จะขึ้นฝั่งนั้นใกล้กว่าครับ จุดนี้ก็เราขึ้นฝั่งด้านหลังแคมป์ครับ ก็เทไปหาฝั่งนี้ ฝั่งไหนใกล้ก็ขึ้นฝั่งนั้นแหละครับ มาแล้วครับ ฝั่งของเสี่ยตาล โล่งๆ แบบนี้ก็เทสบายแล้วครับ ถ้าภาษาที่สายรถบรรทุกเรียกก็เรียกว่าตีลังกาเทแล้วครับนี่ กว้างขวางเหลือเกิน เอา จีตูนมาติดๆครับ ฝั่งของป๋าสมชาย ยางพันครับ เมื่อวานนี้ก็ ระเบิดไปเส้นหนึ่งครับ เหยียบ ไปเหยียบเอาตอต้นกระถินครับ นี่เป็นยางเรเดียนครับ รุ่นนี้ก็ไม่มียางในแล้วครับ ระเบิดนี่ก็ เปลี่ยนทั้งเส้นแล้วครับ ป๋าสมชายบอกเมื่อวานนี่วิ่งฟรีไปวันหนึ่งเลยครับ ยางระเบิด จุดรับตั๋วก็ จะอยู่บริเวณปากบ่อครับ ขึ้นมาแล้วก็ รับตั๋วเลย เอากลับมาอีกรอบแล้วครับเสียตาน ไวดีเหลือเกิน แล้วก็จี้ตูดมาด้วยป๋าสมชายครับ ไล่กันดีเหลือเกินคู่นี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลากันไปก่อน เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ